วิดีโอนี้เราใช้ AI นำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อการศึกษาและเผยแพร่ความรู้
คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมหมอถึงชอบให้ผู้สูงวัยบีบมือดู หลายคนอาจจะคิดว่าแค่เช็คว่ามือแข็งแรงดีไหม แต่ความจริงแล้ว แค่การบีบมือ 30 วินาที หมอสามารถคาดการณ์ได้เลยว่า คุณจะมีสุขภาพดีอีกนานแค่ไหน การศึกษาระดับโลกที่ติดตามผู้คนกว่าแสนคนพบว่า ผู้ที่มีแรงบีบมืออ่อนแรง มีโอกาสเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพร้ายแรงสูงกว่าคนทั่วไป และที่น่าสนใจคือ แรงบีบมือกลายเป็นตัวชี้วัดสุขภาพที่หมอทั่วโลกให้ความสำคัญมากขึ้น ในวันนี้เราอยู่กับลุงหมอมาโกโตะทานากะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันมากกว่า 60 ปี ท่านจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมสิ่งง่ายๆ อย่างการบีบมือ ถึงเป็นกุญแจลับในการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย และที่สำคัญคือ เราจะใช้ความรู้นี้เพื่อยืดอายุและเพิ่มคุณภาพชีวิตได้อย่างไร ลุงหมอคะ นุ่นสงสัยมากเลยว่าทำไมการบีบมือง่ายๆ แค่นี้ ถึงบอกอะไรเราได้เยอะขนาดนี้ เหมือนกับว่ามันเป็นกระจกสะท้อนสุขภาพเลยใช่ไหมคะ
คุณนุ่นคำว่ากระจกสะท้อนสุขภาพนี่ตรงมากเลยครับ แรงบีบมือมันไม่ใช่แค่การวัดว่ามือเราแข็งแรงแค่ไหน แต่มันเป็น biomarker หรือตัวชี้วัดทางชีววิทยาที่สะท้อนสุขภาพของร่างกายทั้งหมด เวลาเราบีบมือเราใช้กล้ามเนื้อจากแขน ข้อมือไปจนถึงไหล่ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ การที่กล้ามเนื้อเหล่านี้ทำงานได้ดี แสดงว่าระบบประสาทที่ควบคุมมัน ระบบหัวใจที่ส่งเลือดไปเลี้ยง และระบบฮอร์โมนที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ทั้งหมดนี้ยังทำงานได้ดีอยู่ นั่นคือเหตุผลที่การศึกษาทั่วโลกพบว่า คนที่มีแรงบีบมือแข็งแรง มักจะมีสุขภาพโดยรวมที่ดีกว่า และมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ น้อยกว่า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ เบาหวาน หรือแม้แต่ปัญหาความจำเสื่อม
นี่หมายความว่าเวลาเราบีบมือ เราไม่ได้แค่ทดสอบกล้ามเนื้อมือ แต่เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบประสาท ระบบหัวใจ และแม้แต่สมองของเราด้วยเลยเหรอคะ นี่เหมือนกับการตรวจสุขภาพแบบองค์รวมจากการทำสิ่งเดียว แต่ลุงหมอคะ แล้วทำไมหมอถึงเลือกใช้การบีบมือ ไม่ใช่การทดสอบแรงขาหรือแรงแกว่งแขนล่ะคะ
คำถามดีมากครับคุณนุ่น เหตุผลที่หมอเลือกใช้แรงบีบมือนั้นมีหลายประการ ประการแรกมันทำได้ง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ซับซ้อน แค่มีเครื่องวัดแรงบีบมือก็พอ ประการที่ 2 มันปลอดภัย ผู้สูงวัยทุกคนทำได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องการล้มหรือบาดเจ็บ แต่ประการสำคัญที่สุดคือ การศึกษาพบว่าแรงบีบมือมีความสัมพันธ์กับแรงของกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ ของร่างกายอย่างมีนัยยะสำคัญ แล้วคุณนุ่นรู้ไหมครับว่าอะไรทำให้แรงบีบมือสำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงวัย
นุ่นคิดว่าแรงในการบีบมือมันน่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย ๆ ปลอดภัยและสะดวก แต่นุ่นว่าคนฟังหลายคนคงคิดเหมือนกับนุ่น คือสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันยังไงคะ
ถูกต้องแล้วครับ เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละที่สำคัญที่สุด แรงบีบมือเชื่อมโยงโดยตรงกับกิจกรรมที่เราทำทุกวัน การเปิดขวดน้ำ การถือของหนัก การจับราวบันไดเวลาขึ้นลงบันได การใช้มีดหั่นผัก หรือแม้แต่การกอดหลานให้แน่น ถ้าแรงบีบมืออ่อนแรงลง สิ่งเหล่านี้จะทำได้ยากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสูญเสียความเป็นอิสระในชีวิต
ที่ลุงหมอพูดนี่ทำให้นุ่นเข้าใจแล้วค่ะ แรงบีบมือไม่ใช่แค่เรื่องของกล้ามเนื้อ แต่เป็นเรื่องของการรักษาความเป็นอิสระและคุณภาพชีวิต ยิ่งเราดูแลแรงบีบมือให้ดี เราก็ยิ่งสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนานขึ้น แต่ลุงหมอคะ นุ่นอยากรู้ว่าถ้าแรงบีบมือเริ่มลดลง มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างกับร่างกายเราบ้างคะ และก่อนที่ลุงหมอจะเล่าให้ฟัง นุ่นอยากให้ทุกคนกดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรัก โดยเฉพาะคนในครอบครัวที่เริ่มสูงวัยได้เรียนรู้ไปด้วยกัน และอย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใกล้หมอ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบของลุงหมอกันต่อเลยค่ะ
คุณนุ่นครับ การที่แรงบีบมือลดลงนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของมือที่อ่อนแรง แต่มันเป็นสัญญาณของซาโคพีเนีย หรือภาวะกล้ามเนื้อเสื่อม ซึ่งเป็นกระบวนการที่กล้ามเนื้อทั้งร่างกาย เริ่มลดลงทั้งปริมาณและความแข็งแรง การศึกษาขนาดใหญ่พบว่า เมื่อแรงบีบมือเริ่มอ่อนแรง มันเป็นสัญญาณเตือนภัยของปัญหาสุขภาพที่จะตามมา โดยเฉพาะเรื่องหัวใจหลอดเลือด เพราะหัวใจก็เป็นกล้ามเนื้อเหมือนกัน ถ้ากล้ามเนื้อทั่วร่างกายอ่อนแรง หัวใจก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนแรงตามไปด้วย นอกจากนั้นยังเชื่อมโยงกับความเสี่ยงของเบาหวาน เพราะกล้ามเนื้อเป็นอวัยวะสำคัญในการใช้น้ำตาลในเลือด และที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ ความเสี่ยงในการล้มและกระดูกหัก เพราะเมื่อแรงขาลดลงคู่กับแรงมือ การทรงตัวก็จะแย่ลง การศึกษาติดตามผู้คนระยะยาวพบว่า คนที่มีแรงบีบมืออ่อนแรงในช่วงวัยกลางคน มีความเสี่ยงต่อการพึ่งพาผู้อื่นในกิจกรรมประจำวันสูงกว่าอย่างชัดเจน
ฟังแล้วรู้สึกเป็นห่วงจริง ๆ นะคะ เหมือนกับว่าแรงบีบมือเป็นเสาเข็มของบ้าน ถ้าเสาเข็มเริ่มอ่อนแรง แม้บ้านจะยังมองดูดีจากภายนอก แต่โครงสร้างภายในกำลังมีปัญหา ลุงหมอคะ แล้วกระบวนการที่ลุงหมอพูดถึงนี้เกิดขึ้นเร็วแค่ไหน หรือเป็นเรื่องที่ค่อยเป็นค่อยไปคะ
การเปรียบเทียบกับเสาเข็มบ้านของคุณนุ่นตรงมากเลยครับ และใช่แล้วมันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งทำให้อันตรายมากกว่า เพราะเราไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทันที โดยปกติหลังอายุ 30 แรงกล้ามเนื้อจะเริ่มลดลงปีละประมาณร้อยละ 1-2 แต่หลังอายุ 50 จะเร่งขึ้นเป็นประมาณ 1.5%ต่อปี และที่น่ากลัวคือ คนส่วนใหญ่จะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะเสียไปมากแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป ทำให้เราปรับตัวไปโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งสะสมมากพอที่จะสังเกตได้ชัด แล้วลุงหมอคะคำถามที่นุ่นเชื่อว่าหลายคนคงสงสัย คือเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าแรงบีบมือของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หรือเริ่มมีปัญหาแล้ว มีวิธีเช็คไม่ง่ายที่ทำเองได้ไหมคะ
คุณนุ่นครับ การตรวจแรงบีบมือนี้น่าสนใจตรงที่ว่ามันง่ายจนน่าแปลกใจ ในโรงพยาบาลเราใช้เครื่องที่เรียกว่าไดนาโมมิเตอร์หรือเครื่องวัดแรงบีบมือโดยเฉพาะ JAMA ไดนาโมมิเตอร์ที่ถือเป็นมาตรฐานทองคำในการวัด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ การศึกษาพบว่าแม้แต่การสังเกตง่ายๆ ที่บ้านก็สามารถให้ข้อมูลเบื้องต้นได้ เช่น การลองเปิดขวดน้ำ การบีบลูกยาง หรือแม้แต่การสังเกตความแข็งแรงของการจับมือ สำหรับเกณฑ์มาตรฐาน การศึกษาจากยุโรปพบว่า ผู้ชายควรมีแรงบีบมือมากกว่า 29 กิโลกรัม และผู้หญิงควรมากกว่า 18 กิโลกรัม เพื่อลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ แต่ที่สำคัญกว่าตัวเลขคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าสังเกตว่าแรงบีบมือลดลงอย่างรวดเร็ว หรือทำกิจกรรมที่เคยทำได้ง่าย ๆ กลับทำได้ยากขึ้น นั่นคือสัญญาณที่ควรใส่ใจ เคยมีการศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจมาก พบว่าแรงบีบมือสามารถช่วยคาดการณ์ความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงวัยได้ดีกว่าการทดสอบอื่น ๆ หลายอย่าง
ที่ลุงหมอเล่าให้ฟังนี่การทดสอบเป็นเรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ การที่เราสามารถประเมินสุขภาพได้จากสิ่งง่าย ๆ แบบนี้ แสดงให้เห็นว่าร่างกายเรามีระบบการส่งสัญญาณที่ซับซ้อน แต่สื่อสารได้ชัดเจน แรงบีบมือเป็นเหมือนหน้าต่างที่ให้เราส่องดูสุขภาพข้างในได้ แล้วสำหรับคนที่อยู่บ้าน วิธีง่าย ๆ ที่ลุงหมอแนะนำเช่น การลองเปิดขวดน้ำหรือบีบลูกยาง สามารถทำเป็นประจำเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณนุ่น และผมอยากถามคนฟังนะครับว่า เมื่อเร็วๆนี้มีใครสังเกตว่าการเปิดขวดน้ำหรือการบิดผ้า หรือการจับกระเป๋าหนักๆ รู้สึกยากขึ้นกว่าแต่ก่อนบ้างไหมครับ
คำถามนี้ทำให้นุ่นนึกถึงตัวเองเลยค่ะ และเชื่อว่าคนฟังหลายคนคงเคยรู้สึกแบบนี้ เรามักจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติของแก่ตัว แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกให้เราเริ่มดูแลตัวเองให้มากขึ้น แล้วลุงหมอคะ ถ้าเราสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เรามีวิธีทำอะไรได้บ้าง เพื่อป้องกันหรือช่วยเหลือตัวเองคะ เรื่องการวัดแรงบีบมือที่ลุงหมอเล่าให้ฟัง คนฟังหลายคนคงเริ่มอยากลองเช็คตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แล้วถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ กดไลค์แชร์ให้คนที่คุณห่วงใย และอย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวลุงหมอจะเล่าวิธีดูแลและเพิ่มแรงบีบมือให้ฟังต่อค่ะ
คุณนุ่นครับ ข่าวดีก็คือ แรงบีบมือสามารถฟื้นฟูได้ในทุกวัย แม้ผู้สูงวัย การศึกษาพบว่าการออกกำลังกายแบบการฝึกต้านแรง เป็นวิธีที่ได้ผลที่สุด วิธีง่ายที่สุดคือการบีบลูกบอลยาง โดยเฉพาะลูกบอลเทนนิส หรือลูกบอลยางขนาดพอดีกับมือ บีบแรงที่สุดเท่าที่ทำได้ ค้างไว้ 5 วินาที แล้วคลาย ทำซ้ำ 10-15 ครั้ง วันละ 2 รอบ อีกวิธีหนึ่งคือการบิดผ้าขนหนู เริ่มจากผ้าแห้งแล้วค่อยเพิ่มเป็นผ้าเปียก เพื่อเพิ่มแรงต้าน หรือการใช้ยางยืดใส่รอบนิ้วแล้วกางนิ้วออกสำหรับผู้ที่ต้องการวิธีที่แม่นยำกว่า สามารถหาซื้อ hand gripper หรือเครื่องบีบมือได้ง่าย ราคาไม่แพง เริ่มจากระดับแรงต้านต่ำแล้วค่อยเพิ่มขึ้น การศึกษาแสดงให้เห็นว่าการฝึกอย่างสม่ำเสมอจะเริ่มเห็นผลในช่วง 2-4 สัปดาห์แรก และจะดีขึ้นอย่างชัดเจนใน 2-3 เดือน
การฟื้นฟูที่ลุงหมอแนะนำฟังดูทำได้ไม่ยากเลยค่ะ และที่สำคัญคือสามารถทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แพงๆ แค่ลูกบอลยาง ผ้าขนหนู หรือยางยืดที่มีอยู่ในบ้านก็เพียงพอแล้ว แต่ที่นุ่นชอบที่สุดคือ มันไม่ได้เป็นแค่การออกกำลังกาย แต่เป็นการลงทุนกับอนาคตของตัวเอง เพราะการรักษาแรงบีบมือให้แข็งแรง หมายถึงการรักษาความเป็นอิสระในการใช้ชีวิต
คุณนุ่นพูดถูกมากครับ และผมอยากเพิ่มเติมว่า การดูแลแรงบีบมือไม่ใช่แค่เรื่องของการออกกำลังกาย แต่รวมถึงการได้รับโภชนาการที่เพียงพอด้วย โดยเฉพาะโปรตีนที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และวิตามินดีที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม และการทำงานของกล้ามเนื้อ ที่สำคัญที่สุดคือต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพราะกล้ามเนื้อเป็นอวัยวะที่ใช้แล้วแข็งแรง หยุดใช้แล้วอ่อนแรง การฝึกวันละ 10-15 นาที ทุกวันดีกว่าการฝึกหนักๆ แต่ไม่สม่ำเสมอ
ขอสรุปให้คนฟังฟังกันนะคะ แรงบีบมือไม่ใช่แค่เรื่องของมือแข็งแรง แต่เป็นดัชนีสะท้อนสุขภาพทั้งร่างกาย การดูแลให้มันแข็งแรงด้วยการฝึกง่าย ๆ ที่บ้าน การกินอาหารที่มีโปรตีนเพียงพอ และการทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเปิดขวดน้ำได้ แต่ยังเป็นการลงทุนกับความเป็นอิสระ และคุณภาพชีวิตในอนาคต มันเป็นวิธีง่าย ๆ ที่เราสามารถควบคุมการแก่ตัวของตัวเองได้บางส่วน
และสุดท้ายนี้ผมอยากฝากให้ทุกคนจำไว้ว่า การแก่ตัวไม่ได้หมายความว่าต้องอ่อนแรง การมีแรงบีบมือที่ดี ณวัยใดก็ตาม คือการมีอนาคตที่แข็งแรงและเป็นอิสระ เริ่มต้นได้วันนี้เลยครับ เพียงแค่หยิบลูกบอลยางขึ้นมาบีบ คุณกำลังดูแลไม่เพียงแต่กล้ามเนื้อมือ แต่กำลังดูแลสุขภาพหัวใจ สมอง และคุณภาพชีวิตของตัวเองด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณลุงหมอมากจริง ๆ ค่ะ ที่มาแชร์ความรู้อันล้ำค่าเรื่องแรงบีบมือ นุ่นเองก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องที่ว่า สิ่งง่าย ๆ อย่างการบีบมือ กลับเป็นหน้าต่างที่ให้เราส่องดูสุขภาพโดยรวมได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เราสามารถทำอะไรได้เพื่อดูแลตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่นั่งกังวลโดยไม่มีทางออก วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าแรงบีบมือไม่ได้เป็นแค่เรื่องของกล้ามเนื้อมือ แต่เป็นตัวสะท้อนสุขภาพของระบบหัวใจ ระบบประสาท และแม้แต่สมอง การที่แรงบีบมือลดลง เป็นสัญญาณเตือนภัยของปัญหาสุขภาพที่อาจจะตามมา แต่ข่าวดีคือ เรารู้แล้วว่าจะสังเกตตัวเองยังไง และที่สำคัญที่สุด เรามีวิธีง่าย ๆ ที่สามารถทำที่บ้านได้ เพื่อดูแลและเพิ่มแรงบีบมือของเรา ไม่ว่าจะเป็นการบีบลูกบอลยาง การบิดผ้าขนหนู หรือการใช้ยางยืด ทั้งหมดนี้เป็นการลงทุนกับอนาคตของเราเองสำหรับทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้ ลองเริ่มสังเกตแรงบีบมือของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ลองบีบลูกบอลยางเป็นประจำ และจำไว้ว่าการดูแลแรงบีบมือ คือการดูแลคุณภาพชีวิตในอนาคต ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ กดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตามสูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดความรู้ดูแลสุขภาพอีกมากมาย ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ